น่าเสียดายจัง
สังเกต minimap
วันนี้เราจะมา
ลองดูดิ
<laughs> ตามล่าหาโปรเฟสครับ
ขยายดิขยายวงใหญ่
มันก่อนเป็นตัวอะไร พี เอ ป่ะ
ขยายวงใหญ่มันได้มันได้ไซส์ไง
ขยับวงใหญ่แล้ววะ
เออของของเกตอะขยายวงใหญ่มันได้มันได้ไอ้นี่ไง
อืม
ดู
ไซส์ไง
ขยายแล้วขยายแล้ว
ไปก็ไม่ได้ไรมัน ตามล่าครับ โดนโปรเฟสกล่าวหาว่าแฮกเรายอมไม่ได้
เออ
ตกมาเต็มเลย
กูบอกดิกูอัดกูอัด YouTube นะมึง กูยูทูบอาจารย์แล้วมึง
อ่านไว้เหรอ
ไปไหนวะ
เจอกัน YouTube
เจอกัน YouTube กูอัดคลิปอยู่
อ้าวไอ้เหี้ยเอ็นเลยโอ้ย
อ้าว no
โอ้ อัดคลิปอยู่